พอถึงหัวลำโพงปุ๊บถึงกรุงเทพ
เออ
เดี๋ยวแม่จะพาไปห้างสยามพารากอน
โอ้ย
รถมาแล้วหยุดรถมาแล้วลงไปสถานีรถไฟค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนฝันว่าไปไหนไม่รู้ แล้วฝันว่าโดนจกตา
จองตั๋วล่วงหน้าก่อนเดินทาง90 วัน
ไปแล้ว แม่ อะไรเนี่ยแม่นั่งไม่นิ่งยุกยิกยุกยิก
กล้องมันอยู่ฝั่งนี้แล้วแม่ก็ดูตัวใหญ่
โอ้ยไม่ใช่นี่เอ้ยจะเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆก็ย่านจะคล้องโตใหญ่เปลี่ยนมุมมาทางพีค่ะ
ตัวเล็กลง
เล็กเหรอ
เล็กแล้ว
สบายใจ
สบายใจแล้วนิดนึง
แล้วมานั่งทำอะไรข้างถนนเนี่ย
ก็หารถไงดุดนั่งคอยรถ
ที่บอกจะไปกรุงเทพอะนะ รถยุ่ใส่แม่จะไปรถตู้แม่จะไปรถบัสหรือแม่จะไปเครื่องบินหรือแม่จะไปอะไรแม่บอกหนูหน่อย
เดี๋ยวพาไปรถไฟ
ฮะ
ไปรถไฟ
ไปรถไฟ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้จะพาไปกรุงเทพหรือว่ารายการสารแหน่น่ะแม่ระแวงมากเลยอะแวงมากเลยเนี่ย แวงมากว่า แกงแห้ง
พอถึงหัวลำโพงปุ๊บถึงกรุงเทพ
เออ
เดี๋ยวแม่จะพาไปห้างสยามพารากอน
โอ้ยไปเลยแม่เรียกรถ
รถมาแล้วหยุดรถมาแล้ว
ไปแม่
จะรถมาแล้ว ลงไปสถานีรถไฟค่ะขึ้นรถขึ้นรถนะจ้า
โอ้
ไปเลยลงไปเลยจ้า เป็นทาง
อันนี้แม่จองเป็นตั๋วอะไรอะ
ตัวนอน
ตั๋วนอนมันนานไหมมันขับนานไหมแม่รถไฟอะ
เป็นวันเนี่ยถ้ารถไม่ติดนะ
หรอ
เป็นวัน
รถไฟรถติดด้วยเหรอแม่
ติด
อู้แต่นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนฝันว่าไปไหนไม่รู้ แล้วฝันว่าโดนจกตา
มันถือว่าฝันร้ายไหมฝันร้ายกลายเป็นดี
แม่ ฝันดี
ฝันดี
ฝันว่าฝันดี
พอฝันดี
กลายเป็นร้าย
เตรียมใจไว้เนาะ
ถ้าเกิดไปกรุงเทพนะหนูก็จะแวะไปหาหมอสักหน่อยแต่รอบนี้ไม่ใช่หมอศัลยกรรมนะ
มันเพิ่ง หมออะไร
หมอปลา ให้เขาทำนายความฝันสักหน่อย
อย่าไปยุ่งกับแก
เลิศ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  เดีย
หยุด
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงสถานีรถไฟเมืองพัทยาละ หยุดหยุดหยุด
อะไรแม่
ถ้าดุดลงก่อนอ่ะแม่จะดูตัวใหญ่ดุดลุกขึ้นก่อนแป๊บนึง
สัว
แล้วก็แม่ก็ลงก่อนแม่ก็ดูตัวเล็ก
เอาไปปะนี่
บาง
ดากบักไงอยู่ ลุงคะ
ครับ
ค่ารถเท่าไหร่จ๊ะ
10 บาทตลอดสายครับ
ลุงเดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปถามคิวรถไฟก่อนนะ
อุ้ยผักบุ้งสวยปะ
ห้ามเด็ก
เอาเหรอ
ห้ามเด็ก
เอาไปลวกกินตามทางคะน้าก็น่ากิน
คณะอวบ
ไป ไม่เอา
ยอดคณะอวบมากเลย
ปลูกยังไงวะ ไหนอะแม่
จองตั๋วล่วงหน้าก่อนเดินทาง90 วัน ตั้ง90 วันเนี่ยกว่าเราจะได้ไป
แม่ไหนๆก็90 วันแล้วหนูว่าเพิ่มอีกสัก10 วันเป็น100 วันพอดีไปเลยไปโอ๊ยพอยังสองแถวไปเลยยังบ่ไป
ยัง
โอ๊ยฝันนั่นฝันว่าโดนจกตาน่ะถือจกตาอีหลี มุกไปแล้ว ไม่บนหน้าเสือเลยมันยังแต่งเนี่ย
ดูด
แม่หนูอยากกินอะไรให้มันชุ่มคอ
กินอะไรอ่ะ
หนูอยากกินรังนกสกัดหนูเห็นรังนกตรงนี้พอดีหนูอยากเอาไปสกัดได้ไหม
รังนกยังไม่เข้า
เผื่อเข้า
เผื่อเข้าใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวนะดุดเมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าไงนะ
เผื่อเข้า 10 บาทตลอดสาย
10 บาทตลอดสาย
ค่ะ
ตลอดสาย
เดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน ไปถามลุงกัน ลุงคะ
ครับ
ค่ารถเท่าไหร่จ๊ะ
10 บาทตลอดสายครับ
10 บาทแน่นะลุง
ครับผม
แม่ ไม่งั้นถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหน่อยไม่งั้นถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหน่อย
ลุงเดี๋ยวขอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะคะ
ลุง10 บาทแน่นะคะ
ครับ10 บาทตลอดสายครับ
ลุงเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ้าจะลงตรงไหนเดี๋ยวค่อยกดกิ่งตรงนั้นเนาะลุงเนาะ
ครับผม
คุณลุงใจดีมากๆเลย
ใจดีมากเลยนะ
ลุง
ขึ้นรถกัน เลย
10 บาท
10 บาทไปฮอดกรุงเทพ
10 บาทตลอดสายสู ไปเลยจ้าคุณลุง
ไปละกันไปละกัน
หยุดนอนเลยเหรอ
นอนเลยมันก็อีกนานอยู่ก็จะถึง แม่ก็นอนหนังสือพิมพ์ไปนะแม่นะ
แม่มีหมอน แม่มีหมอน
เอานอนวิวมันก็ดีเหมือนกันนะแม่เนาะ วิวหลังคารถสองแถวอะไรอย่างเงี้ย
แม่ขอนอนแบบธรรมชาติหน่อยนะดู แม่เป็นคนนอนหลับอมยิ้มดูปลายนิ้วแม่สิ กับเวลา มีผู้ชายหรือว่ามีอะไรต้องหลับสวยสวยต้องหลับยังไง
จะแอบหลับแต่จริงๆไม่หลับ
แอบหลับ
เราก็จะ
หน้าเต็มแล้วก็แอบหลับ
แล้วก็ทำปากขมุบก็มีนะเผื่อผู้ชายอยากจูบ
ลุงไปตามทางที่บอกเลยนะคะไปเลยลุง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 เข้ามอเตอร์เวย์เลยจ้ะ
แม่
ถึงเร็วดีอะไร
รถสองแถวมันเข้ามอเตอร์เวย์ไม่ได้
แอบข้างใต้ มาผ่านแยกอะไรลุงตรงอย่างเดียวเลยนะจ้าจ้าลุงลุงเลี้ยวขวาลุงเลี้ยวขวาไฟแดงเปลี่ยนเลนลุงเปลี่ยนเลนเดี๋ยวเปลี่ยนเลนหน่อย ลุงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาแล้วแต่ลุงแล้วกัน
เดี๋ยวนะแม่บอกทางหรือพากเรือยาว
ดูด ถึงกรุงเทพแล้ว
แม่
10 บาทตลอดสาย
อุ้ยแม่
ใช่ไหมอะ นี่ไงดุดพารากอน
ใช่เหรอแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่หนูว่าใช่นะแม่
ไม่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงยังไม่ถึง
เอาก็นี่ไงแม่เขาเรียกว่าสยามพารากอนแม่
ดูด ไม่ใช่
ก็หนูจำได้หนูดูในทีวี
เอาวนอีกรอบกับพี่ไปวนอีกรอบหนึ่งพี่สยามพารากอนอยู่ไหนอะ
ก็ไหนบอกก่อนออกมาบอกว่าแม่สมัยก่อนแม่อยู่กรุงเทพแม่อยู่แถวไหน
แม่อยู่ สวนผักตลิ่งชันดุดข้างนอกนู่นน่ะ
อ้าวมันก็ไม่ใช่ตรงนี้นี่แม่
มันไม่ใช่มันตรงนี้มันในเมืองดูด
โอ๊ย เดี๋ยวก่อนกินก่อน
ฟันสวยนะหมอไหนอะ อ่ะวนพี่วนอีกรอบจ้ะพี่วนอีกรอบ
ทำไมมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
มันน่าจะใช่แล้วแหละรอบนี้แม่ว่า
แม่เนี่ยมันก็ที่เดิมนะ
ใช่ไหม แม่ไม่มั่นใจอ่ะดุดวนอีกรอบ
โอ๊ย
อยู่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้ ตีตัว
พี่พารากอนอยู่ตรงไหน
หนูว่าเราต้องลงแล้วแหละถ้าเราไม่ลงหนูว่าเราก็วนกันนอนกันบนรถนี่แหละมีสองอย่างนอนบนรถกับกลับบ้าน
อ้าวลงก็ลงกดลง
แม่ถ้าจอดแล้วหนูกดกิ่งเลยนะ
กดเออกด
ถ้าไม่ลงนะกลับไปเล่าให้คนที่บ้านฟังก็ไม่ได้มากรุงเทพก็นั่งอยู่แต่บนรถ
มันใช่เหรอ
ใช่
ไอ้นี่ไซแอม
หนูว่าใช่
ไม่ใช่สยาม
หนูว่าใช่
ไม่ใช่ S I ไซ A M P M ผิดแล้วล่ะเชื่อไม่เชื่อแม่ตั้งแต่แรกดูว่า
แม่ มากรุงเทพเขาต้องใส่แมสนะ
เอาพัทยาก็ต้องใส่แล้วทำไมแมสอยู่ไหน
ยาย
ฮะ
หาอะไร
หาแมส
โอ้ยยาย
ไหน
อยู่แขนเนี่ยขายหน้าขายตา
ไปทางโน้นเดี๋ยวไปถามเขา
บอกว่าสิพามาเที่ยว
ก่อนว่าอยู่ตรงไหน
ห้าง
ลูกสาวแม่อย่าปล่อยมือเดี๋ยวหลง
ได้แม่
น้องพารากอนอยู่ตรงไหนอะคะ
แม่เขามีตลาดนัดด้วยแม่
ฮะ เดี๋ยวค่อยไป
หนูอยากไปตลาดนัดน่ะ
เดี๋ยวก่อนหาสยามพารากอนก่อนทำไมไม่เจอสักทีหนอ
แม่ น้ำตกหนูอยากเล่นน้ำตก
อะไร
หนูอยากเล่น
อย่าเพิ่งเล่น
หนูอยากเล่น แม่หนูจะอ้วกอ่ะ
แล้วเราจะหมุนกันทำไม
ก็แม่พาหนูหมุนอ่ะทั้งผ้าหมุนทั้งผ้าหลงแม่ไปถามคนอื่นเถอะโอ๊ย
เอาได้ใจเย็น
แม่หนูเหนื่อยแล้วอ่ะลองไปถามเขาดูไหม
พี่คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สยามพารากอนอยู่ตรงไหนอะคะ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่เข้าตั้งแต่ทีแรก
ก็หนูก็บอกแล้ว
afteryum มาแล้วค่ะ เพื่ออรรถรสในการรอยำโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอ ขอบคุณค่ะ กินยำไหมคะ
เลิศค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะขณะนี้นะคะ After Yum ของเราได้เดินทางเข้าสู่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องราวการเดินทางนะฮะจากพัทยาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ
เดินทาง สาวน้อยเขากรุงนะคะจะบอกว่าวันนี้ After Yum พัทยาหรือว่า After Yum ของเราเนี่ยได้เดินทางเข้าสู่กูเม่มาร์เก็ตทุกสาขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะหลายๆคนที่รอการมาของ After Yum ที่กรุงเทพเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาตอนนี้เรามาแล้วนะ
มาแล้วค่ะนี่เลยน้ำยำน้ำปลาร้าและกระเทียมเจียวมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ มาแล้ว
สามารถมาช็อปมาเลือกสรรหาเอฟไม่ติดมากูเม่
เออ
ระบบไม่ดูดมากูเม่ไปพัทยาไม่ไหวมากูเม่
แต่ถ้าไม่อยากมากูเม่ล่ะ
โทรสั่งเลยลูก
ที่ไหนคะ
026901000จ้ะส่งที่กรุงเทพเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเอ้ยอะโทรปุ๊บอยู่เชียงใหม่ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะกูเม่มาร์เก็ต
อยู่เชียงใหม่ นะ
ทุกสาขาและก็เป็นการเปิดตัวกันครั้งแรกระหว่างกูเม่มาร์เก็ตและก็ After Yum ที่น้ำยำน้ำปลาร้าและกระเทียมเจียวมาวางที่นี่ มาในราคาเท่ากับที่พัทยาเลยไม่ต้องเสียค่ารถสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้น
นี่ก็เป็นหนึ่งพัฒนาการของ After Yum นะคะที่ณตอนนี้แม่มันง่ายและมันสะดวกมากๆและสุดท้ายนี้ก่อนจะล่ำลากันไป
ค่ะ ก่อนจะลาไปค่ะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Emporio Armani ค่ะเครื่องประดับจาก Alta Moda ค่ะทรงผมจากเวลาและหนังหน้าจากปูนซีเมนต์ไทยค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในรอบหน้าจ้า
ไปไหนแม่
เอาไม่ย่อเหรอ
เดินไปก็พอแล้ว
แซ่บคัก